การมีบ้านสักหลังหรือคอนโดสักห้อง นี่คือเป้าหมายในชีวิตของคุณหรือเปล่า หากว่าคุณเป็นคนวัยทำงานในยุคนี้อยากมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองหรือไม่ แนวคิดนี้เราได้ยินมาจากสังคมรอบตัวมาโดยตลอด ทั้งจากคนที่มีชื่อเสียง จากโฆษณา ละคร เพลง
บ้านนี้จะมีความงามได้ถ้ามีเธอ
จากหนังสือเซลฟ์เฮลป์มากมาย กระทั่งจากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ของเราเองนั่นแหละ ที่มักจะบอกว่าการที่คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จมั่นคงแล้ว คงหนีไม่พ้นการมีบ้าน มีรถ โดยเฉพาะบ้าน อสังหาชิ้นใหญ่ที่มูลค่าสูงถึงหลักล้าน ก็ไม่แปลกที่คนจำนวนมากจะมองว่าการมีบ้านเป็นของตัวเอง คือความมั่นคงของชีวิต ปัจจุบันนี้คนรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็เริ่มมีแนวคิดหรือว่าให้คำนิยามคำว่าความสำเร็จเนี่ยแตกต่างไปจากในอดีตค่ะ พวกเขาเริ่มมองว่าการซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ไม่ได้หมายถึงความมั่นคงแบบที่คนในยุคก่อนๆมองอีกต่อไปแล้ว พวกเขาไม่อยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือว่าสินทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆ เพราะไม่อยากจะเป็นหนี้หรือว่ารับภาระต่อไปในระยะยาว แต่คำถามสำคัญก็คือว่ามันจริงหรอที่พวกเขาไม่อยากจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์เหล่านี้และเป็นเพราะอะไร ประเด็นนี้มีความเป็นไปได้หลากหลายแง่มุม สรุปแล้วพวกเขาซื้อได้แต่ไม่อยากซื้อ หรืออยากซื้อแต่ซื้อไม่ได้กันแน่ มาดูข้อ A กันก่อน เกี่ยวกับแนวคิดของคนในยุคสมัยนี้ที่มันเปลี่ยนไป ชวนทุกคนมาทำความเข้าใจภาพที่เกิดขึ้นในยุค Postmodern หรือว่าลัทธิหลังสมัยใหม่ มันมีแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า Minimalism แนวคิดนี้ตรงข้ามกับวัฒนธรรมบริโภคกระแสหลัก เน้นไปที่ความเรียบง่าย น้อยๆ แต่สบายใจ ลดการบริโภคสิ่งฟุ่มเฟือยลง Minimalism ได้กลายเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ชอบความคล่องตัว ปรับเปลี่ยนได้ง่ายและรวดเร็ว คนกลุ่มนี้จะไม่ซื้อของชิ้นใหญ่ที่มีมูลค่าสูง อย่างพวกสินทรัพย์ถาวร บ้านที่อยู่อาศัย เพราะไม่อยากมีภาระผูกพันในระยะยาว แต่ว่าพวกเขามักจะหันไปพึ่งพาธุรกิจแบบ sharing economy เน้นไปที่การเช่าแทน ซึ่งมันตอบโจทย์ความต้องการได้มากกว่า กลุ่มคนรุ่นใหม่มีแนวโน้มที่จะเช่าบ้านไปยาวๆ จนมีคำที่เรียกคนกลุ่มนี้ว่า GenerationRent กลุ่มคนวัยหนุ่มสาวที่เน้นการเช่าเป็นหลัก เช่าเกือบทุกอย่าง เช่ารถ เช่าชุด เช่ากระเป๋าแบรนด์เนม เช่าที่ทำงาน เช่าพนักงาน ไปจนถึงเช่าบ้าน
ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดมีโมเดลบอกว่า เราเนี่ยสามารถที่จะไม่ต้องเป็นเจ้าของรถ แล้วเรา subscribe เอาเหมือน Netflix subscribe เอา แล้วก็เลือกเอา แล้ววันไหนถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนเอาคำถามที่น่าสนใจคือว่าจริงๆคนยังต้องเป็นเจ้าของสิ่งสิ่งนั้นอีกไหม แล้วสิ่งนั้นก็กลับมาถามตัวเราเองว่าแล้วเด็กรุ่นต่อไปยังจำเป็นต้องเป็นเจ้าของคอนโดไหม
หรือจะเป็นข้อ B เหตุผลที่คนรุ่นใหม่ไม่อยากซื้อบ้าน คือไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่อยากซื้อ แต่เพราะตัวการนี้ต่างหาก ปัญหาเศรษฐกิจ ผลสำรวจจาก ดี ดี Property บอกเอาไว้ว่าความต้องการเช่าในกรุงเทพในระยะกลางและระยะยาวเนี่ยมันเริ่มเพิ่มสูงขึ้น มาดูกราฟนี้จะเห็นว่าความต้องการเช่าที่อยู่อาศัยในกรุงเทพตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมา ความต้องการเช่าเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ มีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ เขาบอกเอาไว้ค่ะว่าเหตุผลที่คนในยุคนี้หันมาเช่าบ้านกันมากขึ้นเนี่ยเกิดจากการที่พวกเขามีเงินเก็บไม่เพียงพอที่จะซื้อบ้านค่ะ บางเนี่ยก็มองว่าราคาอสังหาในปัจจุบันมันแพงขึ้น และบางส่วนก็มองว่าไม่อยากจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งไปนานๆ ตอนนี้คนรุ่นใหม่กำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจที่ถาโถมเข้ามาหนัก เงินเฟ้อพุ่งสูงในช่วงที่ผ่านมาส่วนราคาที่อยู่อาศัยมันก็แพงขึ้นทุกปี จากราคาต้นทุนที่มันสูงขึ้น ความเสี่ยงรอบด้านมากมาย แต่ระดับรายได้ไม่ได้เติบโตตาม คนในยุคนี้จึงเป็นเจ้าของบ้านได้ยากกว่าคนรุ่นพ่อแม่
อันนี้แน่นอนเลยนะครับว่าเราเราเห็นว่าในกลุ่มของคนอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยคนกลุ่มนี้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างซื้ออสังหาเนี่ยได้ง่ายกว่าหนึ่งก็คือเรื่องของราคาเลยเลยทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เป็นเจ้าของยูนิตไม่ว่าจะเป็นแนวราบหรือคอนโดมิเนียมได้ยากขึ้นนะ
ราคาที่ดินในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเนี่ยเฉลี่ยปีละประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ โดยราคาที่ดินคิดเป็นสัดส่วน สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนโครงการอสังหา บวกกับค่าวัสดุก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นมาอีก ทั้งหมดนี้ดันให้ราคาขายบ้านคอนโดนับวันยิ่งแพงขึ้น ส่วนรายได้ของคนไทยเฉลี่ยเนี่ยปรับขึ้นเพียงแค่ปีละ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นหมายความว่าระดับรายได้เราเนี่ยวิ่งตามไม่ทันราคาที่ดินและราคาที่อยู่อาศัย ไหนจะซ้ำรอยด้วยปัญหาเศรษฐกิจหนี้ครัวเรือนสูง ก็ยิ่งทำให้ธนาคารระมัดระวังการปล่อยสินเชื่อ ส่วนดอกเบี้ยก็กำลังอยู่ในยุคขาขึ้น
พี่เคยรันตัวเลขดู ถ้าดอกเบี้ยมันเยอะมากๆเนี่ยนะ เด็ก Gen Z เนี่ยแล้วถ้าเงินเดือนเขาขึ้นใน rate ที่เคยขึ้นมาเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ผ่อนจนเกษียณนะยังผ่อนบ้านได้หมดเลย เป็นเราเนี่ยเราคงคิดเยอะเหมือนกันนะ
ดังนั้นการเช่าบ้านจึงกลายเป็นทางออกที่เป็นไปได้ และน่าจะเหมาะสมมากที่สุดในช่วงเวลานี้
เราเห็นเทรนด์ของ อ่า ความต้องการเช่าในกลุ่มของตลาดที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับตัวเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ อ่า เราพบว่ากลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่ม อ่า ในวัยอายุที่ไม่เกิน สามสิบห้า ปีเนี่ยส่วนใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบจากการซื้ออาศัยเป็นเจ้าของยูนิตเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น เป็นการเช่า เราพบว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเช่าคอนโดมากที่สุดนะครับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท เป็นช่วงที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะฮะรองลงมาก็คือในกลุ่มของบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุจิราชมชื่นนะคะ ชื่อเวค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ พนักงานบริษัทเอกชน แล้วก็อาชีพเสริมก็คือขายเบเกอรี่แล้วก็แซนด์วิชค่ะ
ครับสวัสดีครับชื่อโจ้ครับตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับมีอาชีพเสริมเป็นฟรีแลนซ์รับพัฒนาเว็บไซต์รับเขียนแอปพลิเคชันมือถือครับ
ผู้เช่าทั้งสองคนเล่าให้เราฟังว่าได้เช่าทาวน์โฮมในย่านบางจาก หลังเนี้ยมานานกว่า สาม ปีแล้ว โดยราคาค่าเช่าอยู่ที่เดือนละประมาณ แปดพัน บาท บวกค่าน้ำค่าไฟ เฉลี่ยค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เอ่ออย่างเช่าบ้านเนี่ยเอ่อข้อดีก็คือสัญญาเนี่ยมันจะไม่ใช่ระยะยาวครับเป็นระยะแบบปีต่อปีอย่างปีนี้เราเช่าไปแล้วปีปีหน้าเนี่ยเราเจอบ้านที่ถูกใจเราก็ย้ายย้ายบ้านได้หรือว่าเราย้ายงานเราก็จะย้ายบ้านตามไปด้วยก็ได้ครับ
แม้การเช่าบ้านจะเป็นคำตอบของคนในยุคนี้ สามารถคุ้มค่าใช้จ่ายได้ ไม่ต้องมีภาระก้อนใหญ่ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย หรือว่าค่าบำรุงรักษาบ้านในระยะยาว โยกย้ายก็ทำได้สะดวก และพอจะมีทำเลบ้านในเมืองเนี่ยให้เช่าอาศัยอยู่ เดินทางง่าย แทนที่จะซื้อบ้านที่อยู่ในชานเมืองไกลออกไป แต่บางคนก็มองว่าการเช่าบ้านเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ เพราะว่าสุดท้ายแล้วบ้านก็ไม่ได้ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้เช่าไม่สามารถส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้ และอีกอย่างการที่หลายๆคนเนี่ยไม่อยากเป็นหนี้ยาวไป ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่ก็อย่าลืมนะว่าเมื่อถึงวัยเกษียณ คุณก็ยังคงต้องจ่ายค่าเช่าเรื่อยๆ ไปตลอดชีวิต
ถ้าในมุมมองของของเวเองนะคะ ก็คือ ก็ยังมองว่าบ้านเนี่ยก็ยังเป็นความมั่นคงของเราอยู่ เพราะว่าคือเรามีบ้านก็คือเรามีหลักปักฐานมีมีที่พักมีที่อยู่อาศัย ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราเรามีครอบครัวมีลูกในอนาคตเนี่ยเกิดเราซื้อแล้วเราผ่อนหมดบ้านก็ยังมีให้ลูกอยู่
ก็ยังมองว่าเป็นความมั่นคงของชีวิตอยู่อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเช่าต่อไปมีแผนจะเช่าไปอีกนานแค่ไหนเราเราเคยคิดไหมว่าเราจะซื้อบ้านในท้ายที่สุดเราจะซื้อบ้านไหม
ก็คิดว่าอาจจะเช่าไปอีกสักสามปีถึงห้าปีแต่ก็คิดไว้นะคะว่าจะซื้อบ้านเหมือนกันแต่ทีเนี้ยถ้าจะตัดสินใจซื้อเลยเนี่ยก็อาจจะต้องดูว่าเรามีแพลนมีครอบครัวมีลูกหรือว่าราคาบ้านเนี่ยที่ถูกลงที่เราสามารถซื้อได้หรืออีกอีกทางหนึ่งคือเรามีมาตรการหมายถึงว่ามาตรการทาง
ภาครัฐ
ภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ทำให้สนับสนุนเราในการซื้อบ้านเนี่ยให้ราคาที่ถูกลงแล้วก็เราสามารถซื้อได้เหมือนกัน
สำหรับไทยเราแม้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลจะพยายามออกมาตรการด้านภาษีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าธรรมเนียมโอนและจดจำนอง ออกมาตรการดอกเบี้ยผ่อนบ้านลดภาษี มีนโยบายบ้านหลังแรก รวมทั้งให้ดอกเบี้ยเรทพิเศษสำหรับคนที่ซื้อบ้านโครงการของการเคหะแห่งชาติ รวมถึงโครงการบ้านประชารัฐและอีกมากมายคำถามสำคัญตามมาก็คือว่าความช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยมันตรงจุดแล้วก็เพียงพอแล้วหรือยัง ทำไมคนไทยจำนวนมากตอนนี้ยังขาดโอกาสในการเข้าถึงที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ๆที่มีรายได้จำกัด
แน่นอนว่าเราจบใหม่เนี่ยเราก็บางส่วนก็อยากได้ที่อยู่เป็นของตัวเองแต่เนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าวัยอายุต่ำกว่าสามสิบเนี่ยค่อนข้างมีหนี้ personal credit เนี่ยค่อนข้างเยอะมันเลยทำให้การกู้บ้านอย่างเงี้ยยากเงี้ยเรามองว่ารัฐควรจะมาช่วยในส่วนนี้คืออาจจะเป็นนโยบายออกมาเป็นนโยบายพิเศษสำหรับช่วยในในกลุ่มของต้องการที่อยู่อาศัยเป็นบ้านหลังแรกเงี้ยให้สามารถกู้ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
ส่วนนโยบายสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยในราคาที่เอื้อมถึงได้ หรือที่เรียกว่า affordable housing ควรเป็นนโยบายพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ ข้อมูลจากรายงานสถาบันเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากรบอกเอาไว้ ถ้าประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง ก็จะช่วยสร้างศักยภาพในการหารายได้ สะสมความมั่งคั่ง และต่อยอดโอกาสในด้านต่างๆในเชิงเศรษฐศาสตร์ บ้านเป็นสินทรัพย์ที่สามารถสร้างประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นอกเหนือจากใช้อยู่อาศัยแล้ว ยังสามารถนำไปปล่อยเช่าทำธุรกิจ หรือว่าใช้เป็นหลักประกันในการขอสินเชื่อได้อีกด้วย โดยเฉพาะครัวเรือนไทย บ้านถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดเลย สูงกว่าสินทรัพย์การลงทุนประเภทอื่นๆค่ะแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีภาระค่าใช้จ่ายด้านที่อยู่อาศัยสูงเกินไป เราก็จะเหลือค่าใช้จ่ายในการนำไปต่อยอดหรือว่าลงทุนในชีวิตด้านอื่นๆ ลดน้อยลง ดังนั้นหนึ่งในตัวกลางสำคัญที่จะช่วยให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองเนี่ยก็คือรัฐบาล เห็นได้จากหลายประเทศที่มี rate of ownership สูงๆ รัฐบาลมีบทบาทในการผลักดันให้ประชาชนของพวกเขามีบ้านเป็นของตัวเอง ยกตัวอย่างประเทศที่มีอัตราส่วนเป็นเจ้าของบ้านมากที่สุดในโลก ที่นี่คือประเทศโรมาเนีย ชาวโรมาเนียมีอัตราส่วนเป็นเจ้าของบ้านสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นจากนโยบายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รัฐบาลขายบ้านให้ประชาชนในราคาที่ถูกมาก ถูกเท่ากับทีวีจอสีหนึ่งเครื่อง มาจนถึงช่วงวิกฤตเศรษฐกิจใหญ่ในปี สองพันเก้า รัฐบาลโรมาเนียยังได้ออกนโยบายที่ช่วยให้ประชาชนซื้อบ้านหลังแรกได้ หรือจะเป็นประเทศสิงคโปร์ ประเทศเล็กๆแห่งนี้ประชากรหนาแน่นสูง แต่กลับมีสัดส่วนเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยติดอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ รัฐบาลได้ตั้งหน่วยงาน Housing and Development Board หรือว่า เอช ดี บี ฟื้นสลัมพัฒนา Public Housing ให้ประชาชน จนปัจจุบันโครงการ เอช ดี บี มีมากกว่า หนึ่งล้านสองแสน แฟลตทั่วประเทศ คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยู่อาศัยประชาชนสิงคโปร์เป็นโครงการที่พัฒนาโดยรัฐบาล แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ารัฐบาลไม่ช่วยจะเกิดอะไรขึ้น เคสของฮ่องกงคือตัวอย่างที่อธิบายได้เห็นภาพมากที่สุด บ้านในฮ่องกงขึ้นชื่อว่าราคาแพงติดท็อปๆของโลก เฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านบาท ส่วนค่าครองชีพก็สูง ทำให้ฮ่องกงมีอัตราการเป็นเจ้าของบ้านอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือว่าต่ำที่สุดในโลก ประชาชนฮ่องกงส่วนใหญ่ต้องอาศัยอยู่ใน Public Housing ที่มีขนาดเล็กแบบหลังชนฝา หรือว่าแย่กว่านั้นบางส่วนก็ต้องอาศัยอยู่ในห้องกลงที่ไม่ถูกสุขลักษณะอีกด้วย หันกลับมามองประเทศไทยเราเองควรมีนโยบายด้านที่อยู่อาศัยยังไงบ้าง
เรามองว่ารัฐควรจะมาช่วยในส่วนนี้คือออกมาเป็นนโยบายพิเศษสำหรับช่วยในในกลุ่มของต้องการที่อยู่อาศัยเป็นบ้านหลังแรกเงี้ยให้สามารถกู้ได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็ต้องดูเครดิตด้วยว่าเครดิตของผู้กู้เนี่ยดีแค่ไหนแล้วก็อาจจะให้ในการลดหย่อนในส่วนของมาตรการภาษีห้าปีอย่างที่เคยมีมาหรือว่าถ้าสมมุติว่าในกลุ่มของค่าโอนค่าจดจำนองก็ก็ก็สำคัญนะฮะแต่ว่าเรามองว่าสามล้านบาทเนี่ยยังยังคงน้อยไปในส่วนของค่าโอนและค่าจดจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับคือควรขยับเป็นห้าล้านประมาณนี้ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญในบางแง่มุมเท่านั้น ที่น่าจะช่วยให้คนไทยในยุคนี้ซื้อบ้านได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคนในยุคนี้เนี่ยจะอยากซื้อหรือไม่ก็ตาม นโยบายช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยควรเป็นสวัสดิการพื้นฐานจากภาครัฐ สนับสนุนให้ประชาชนเป็นเจ้าของในราคาที่มันเอื้อมถึงได้ เพราะไม่ว่ายังไง บ้านก็ยังคงเป็นปัจจัยสี่ จุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างในชีวิต ไม่ว่าแนวคิดในยุคสมัยใหม่ มันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน หรือสภาพเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ตาม
TODAY Bizview ความรู้ธุรกิจเพื่อวันนี้